สวัสดีครับถนัดเดิน IT ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้อยู่ที่ช็อปซัมซุงเดี๋ยวมาเดินเช็คราคามือถือซัมซุงกันว่ามีราคาเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่รุ่นแรก รุ่นใหม่ล่าสุดจากซัมซุง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี รุ่นใหม่ล่าสุด แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท กับอีกหนึ่งราคาแรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก วางจำหน่าย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง จอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว อัตรา Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ Android สิบสาม แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ กล้องหน้า สิบ ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มาให้ดูกันหลายสีเลยครับ รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นต่อไป Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม สามหมื่นเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Dynamic AMOLED ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว แบตเตอรี่ สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สิบสอง ล้าน ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง นี่ดีไซน์ด้านหลังครับ ราคาที่แจ้งเป็นราคาหน้าป้ายนะครับ ในช็อปจะมีส่วนลดแต่ละรุ่น แต่ละราคาติดต่อที่หน้าช็อปกันนะครับ รุ่นต่อไป Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Plus สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กับอีกหนึ่งราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จอ Dynamic AMOLED ขนาด หกจุดหก นิ้ว แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สิบสอง ล้าน นี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ ข้อมูลตกหล่นขออภัยกันนะครับ รุ่นต่อไป Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม หนึ่ง เทราไบต์ นี่ครับ ดีไซน์ด้านหน้า จอ Dynamic AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์ กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลัง สองร้อย ล้าน telephoto สิบ ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy ซี โฟร์ ห้า แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม หนึ่ง เทราไบต์ เจ็ด หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จอใน Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด เจ็ดจุดหก นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จอนอก หกจุดสอง นิ้ว Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง แบต สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ Android สิบสาม กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สิบ ล้าน นี่ครับ ดีไซน์ชัดๆ ไปดูรุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy Z Flip ห้า แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แรม แปด ROM ห้าร้อยสิบสอง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จอด้านนอก สามจุดสี่ นิ้ว Super AMOLED ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง แบตเตอรี่ใส่มา สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ Android สิบสาม กล้องหน้า สิบ ล้าน กล้องหลัง สิบสอง ล้าน นี่ครับ พับให้ชมเลย เดี๋ยวไปชมรุ่นต่อไปครับ รุ่นใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งรุ่นจาก Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า และ เอ ศูนย์ ห้า เอส เริ่มกันที่ เอ ศูนย์ ห้า แรม สี่ ROM หกสิบสี่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เอช ดี Plus แบต ห้าพัน ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Android สิบสาม เอ ศูนย์ ห้า เอส แรม หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จอ หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ Android สิบสาม รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอ สิบสี่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ สิบสี่ ห้า จี หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทั้งสองรุ่นหน้าตาเหมือนกัน เอ สิบสี่ สี่ จี ชิปเซ็ต Exynos แปดห้าศูนย์ หนึ่งสี่ ห้า จี ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ศูนย์ นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง แบตใส่มา ห้าพัน จอ หกจุดหก นิ้ว แอล ซี ดี Full เอช ดี Plus เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า จอ Super AMOLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดห้า นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สิบสาม ล้าน แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ นี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง รายละเอียดไม่ครบถ้วนขออภัยกันนะครับ รีวิวหลายเครื่องหลายรุ่นเลยวันนี้ รุ่นต่อไป Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสาม ห้า จี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอ หกจุดหก นิ้ว แอล ซี ดี Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ultra wide ห้า ล้าน depth สอง ล้าน macro สอง ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน นี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง มาอัปเดตรุ่นและราคา รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอ สามสี่ ห้า จี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้าน กล้องหน้า สิบสาม ล้าน นี่ครับ จอ หกจุดหก นิ้ว Super AMOLED Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ ห้า จี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิปเซ็ตเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ จอ หกจุดสี่ นิ้ว Super AMOLED Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า เอฟ อี มีด้วยกันหลายราคา นี่ครับ วันนี้มาถ่าย Samsung Galaxy Tab ให้เพื่อนๆ รับชมด้วยสำหรับใครที่หาแท็บเล็ตอยู่ นี่ครับ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า ขึ้นราคาไว้ที่หน้าจอนะครับ มีทั้งระบบ Wi-Fi และระบบ ห้า จี ใส่ซิมได้ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อที่ Samsung Shop ได้ บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถผ่อนมือถือได้ด้วยนะครับ ราคาที่แจ้งเป็นราคาหน้าป้ายนะครับ ทุกเครื่องมีส่วนลดติดต่อที่ช็อปซัมซุงกันนะครับ วันนี้พามาดูทั้งมือถือทั้งแท็บเล็ต และพาไปดูสมาร์ทวอทช์ Samsung Galaxy Watch ห้า นะครับ มีด้วยกันหลายราคา สามารถใส่ซิมได้ด้วย รุ่นต่อไป Samsung Galaxy Watch หก Classic นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ